ณรงค์พลmotor ซ่อมมอไซค์สวัสดี ครับ วันนี้ดูนะครับว่าโช้คมัน อันนี้เป็น Honda Lead นะครับ ตอนนี้ Honda Lead เริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ รถออกได้น่าจะ ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็น โช้คแผงคอที่แข็งมากๆครับดัดยากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันยากง่ายยังไงครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คคร่าวๆกันดูก่อนนะครับว่า อาการมันหนัก หรือมันเบาขนาดไหน ลองเช็ค ระนาบดูครับคันนี้มันใกล้เคียงมากเลย ใกล้เคียงเหมือนจะได้เลย เช็คระนาบดูครับระนาบโอเคมากเลย หมายความว่าล้อหน้ากับบังโคลนหน้านี่ ตรงกลางกันเป๊ะเลยนะครับคันนี้ครับ แล้วทำไมเขาถึงส่งมาดัดเนี่ย เดี๋ยวลองเช็คฉากดูดิ โอ้ฉากก็ได้เป๊ะเลย นี่ไงครับเจอสาเหตุแล้วที่เขาส่งมาดัด แกนแผงคอเบี้ยวครับ คันนี้เบี้ยวเฉพาะแกนแผงคออย่างเดียวครับ ลองเช็คเวอร์เนียสิ โอ้เวอร์เนียก็ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอะ ระนาบก็เป๊ะเลยเวอร์เนียก็เป๊ะฉากก็เป๊ะ คันนี้แกนแผงคออย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเช็ค แนวแกนโช้คแผงคอก่อนครับ เหลืออย่างเดียวที่เรายังไม่ได้เช็คนะครับ เราเช็คหมดแล้ว แนวแกนแผงคอก็ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเหมือนกันครับ แนวแกนแผงคอได้ ระนาบได้ฉากได้ ในส่วนของโช้คที่จะต้องดัดก็มีอยู่3ส่วนครับ ซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ได้หมดเลยครับ ส่วนที่ไม่ได้ตอนนี้ก็คือ แกนแผงคอครับ แกนแผงคออย่างเดียวเลยครับ คันนี้ดัดแกนแผงคอก็คือ จบงานเลยส่งงานเลย ยกแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นแล้วก็ จำไม่ได้แล้วไม่รู้เอียงฝั่งไหน เดี๋ยววัดก่อนเดี๋ยว ดัดผิดฝั่งไปงานเข้าเลย Honda Lead เนี่ย เป็นอะไรที่แข็งมากขอบอก ได้หมดครับระนาบอะไรได้หมดทุกอย่าง เครื่องมือที่ผมใช้ดัด ก็ ทำเองบ้างซื้อบ้างครับ แท่นรองอะไรนี่ทำเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะกี่รอบผ่าน รอบที่หนึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ลองดูสิครับว่าจะเป็นยังไง ต้องขอเวลาเช็คนิดหนึ่งนะครับ งานมัน ใกล้ได้ครับงานมันนิดเดียว ถึงจะ คดแค่แกนแผงคออย่างเดียวแต่ก็ ไม่ใช่หมูเลยครับ Honda Lead เนี่ย เวลาเช็คใช้เวลามากกว่าเวลาดัดอีกครับ แต่ถ้าเราไม่เช็คเราไม่วัด เราก็ไม่รู้ว่าเราจะดัดไปทางไหน เมื่อเช็คมั่นใจดีแล้วว่า ทางไหน อย่ายกขึ้นผิดฝั่งอย่างเดียวครับ บางทีเบลอนะครับผม ดัดไปดัดมาเบลอครับ ยิ่งดัดยิ่งเอียงครับ นี่คือเบลอครับ ดัดผิดฝั่งนั่นเองไม่มีอะไร เอ๊ะเราก็มันเป็นไรเนาะทำไมยิ่งดัดไม่ได้จริงยิ่งดัดยิ่งเอียงไปใหญ่เลย รอบที่สองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะกี่รอบ รอบที่สามนะครับ ดัดแป๊บเดียวครับช่วงนี้ดัดแป๊บเดียวแต่เช็คกันนาน รอบที่สามนะครับ ถ้าเป็น เวฟเป็นสกูปปี้เป็น มีโอฟีโน่เนี่ยบางทีก็ ง่ายๆเบาๆไม่ต้องออกแรงมาก เอ้ายังไม่ได้อีกรอบที่สี่ การดัดโช้คแผงคอของผมผมจะไม่ถอด โช้ค ออกมาดัดนอกแผงคอนะครับ สาเหตุก็คือว่า หัว กระบอกโช้คมันจะบี้ครับในจุดที่เราเติมน้ำมันโช้คครับ หัวตรงที่ใส่จุกอุดเติมน้ำมันโช้คครับมันจะบี้ นั้นถอดออกยากครับรอบที่สี่ครับ รอบที่ห้าครับ มันจะ10 รอบถึง10 รอบไหมเนี่ย รอบที่ห้าแล้วนะครับ ผมเคยดัด ถึง10 รอบก็เคยดัดมาแล้วนะครับ มันแล้วแต่แบบ ยังไงอะ แบบฟุกไม่ฟุกอะ เพราะโช้คเพราะแกนแผงคอเนี่ยมันไม่เหมือนโช้คเนาะ แกนแผงคอมันเล็งยากมันไม่มี guideline อะไรให้เรา เล็งเลยอะ จะเล็งเอาจะเล็งยังไง อย่างโช้คอะไม่มีขาโช้คอยู่ฝั่งหนึ่งที่มันได้อยู่แล้วเนี่ยมันเป็น guideline ให้เราได้อยู่ แต่ตัวเนี้ยมันไม่รู้จะเล็งกับอะไร ฉากเราต้องกะเอาเดียว ช่วงใกล้ๆจะได้นี่ไม่มีโอกาสจะรู้ได้ไม่ได้ ถ้าไม่วัด5 รอบแล้วนะครับเนี่ย ใช้เวลาวัดนี่นานนานกว่าดัดจริงๆอ่ะ แต่แป๊บเดียว ใช้เวลาวัดมากกว่าดัดถึง 2-3 เท่านะครับเนี่ย ไม่ได้จริงๆส่งงานไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจห้ามส่งงานเลยนะครับ ส่งงานไปตีกลับแน่นอนครับ เสียลูกค้าครั้งหนึ่งคือเสียไปเลยนะครับ ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกหนึ่งรอบครับผม การดัดแผงคอก็มีผลกับโช้คนะครับการดัดโช้คก็ส่งผลกระทบถึงแผงคอนะครับ อย่างนั้นเราต้อง ก่อนจะส่งงานครั้งสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็ต้องรีเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ Honda Lead ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ